ไตรจักรพัฒน์ขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องของทางช่อง 7 ที่มีกระแสตอบรับดีจริงๆแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ผลิตโดยค่ายปรากฏการณ์ดีละครแนวสืบสวนที่ตอนนี้เนี่ยกระแสดีจริงๆล่ะค่ะกับล่าสุดนะคะต่างคนเนี่ยต่างดูต้องเรียกได้ว่าเรตติ้งในครั้งนี้ไม่เบาเลยล่าสุดก็อยู่ที่ 5.1 นู่นล่ะค่ะมีเพจดังหลายเพจนะคะเขียนชื่นชมถึงการแสดงของน้องๆในครั้งนี้ว่าสุดยอดจริงๆกับล่าสุดนี้กระแสโซเชียลปังไม่หยุดค่ะแรงข้ามติดแฮชแท็กหลงกลิ่นจันทร์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งกันเลยโดยในเรื่องนั้นมีวัยรุ่นหนุ่มฮอตคนหนึ่งอย่างไตรจักรพัฒน์ในวัย 19 ปีค่ะซึ่งหนุ่มคนนี้นั้นนะคะเป็นเจ้าของตำแหน่ง Smart Boy 2018 ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยซึ่งหนุ่มไตรได้โชว์ฝีไม้ลายมือกันอย่างเต็มที่ค่ะมีข่าวแว่วๆนะคะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยช่องเตรียมดันขึ้นเป็นพระเอกแล้วล่ะค่ะโดยก่อนหน้านี้หนุ่มไตรเองแสดงฝีมือในเรื่องบ้านปั้นดาวและก็เด็กเซเพลมีละครพริกกับเกลือที่เตรียมออกอากาศด้วยงานนี้รอลุ้นกันค่ะว่าหนุ่มไตรจะมีโอกาสมาแสดงฝีไม้ลายมือให้พวกเราได้ชมกันเรื่องอะไรกันค่ะ